เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ก็มีสองสามเรื่องนะครับที่อยากให้ความกระจ่างกับทางท่านสมาชิกสภานะครับ เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับบางอย่างไม่ต้องใช้งบประมาณก็ได้นะครับอย่างเช่นราคาพืชผลนะครับใช้นโยบายใช้การที่เราทุ่มเทมุ่งมั่นในการที่จะใส่ใจในการดูแลเรื่องชายแดนไม่ให้มีสินค้าเกษตรเถื่อนเข้ามาทำให้รายได้ของพี่น้องประชาชนสูงขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็น คือ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องใช้งบประมาณนะครับการใช้นโยบายการใช้ความมุ่งมั่นการใช้การประสานงานร่วมกันทั้งทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งกระทรวงการคลังทั้งกรมศุลกากรทั้งฝ่ายทหารกรมนก็มีส่วนทำให้รายได้ของพี่น้องประชาชนสูงขึ้นนะครับส่วนเรื่องของเก้าสิบเก้าปีก็ ก็ อย่างที่ท่านพูดไปนะครับว่ามีการเสนอให้มีการศึกษาเรื่องนี้เกิดขึ้น นะครับเพราะว่ามันเป็นการลิงก์กันหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ foreign direct investment ที่เข้ามาก็เป็นการเรียกร้องจากฝ่ายต่างประเทศที่จะอยากให้มีการพิจารณาเรื่องของการ เพิ่มระยะเวลา leasehold จาก สามสิบ ไปเป็น เก้าสิบเก้า ปีนะครับส่วนที่อย่างอย่างที่ท่านเรียนนะครับเรื่องของการขายชาติคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการขายชาติหรอกครับก็เป็นการให้การศึกษาว่าจริงๆแล้วเหมาะสมหรือเปล่าที่จะทำ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ฝากไว้ว่าให้ให้ลองไปต้องดูกันนะครับว่าถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยมันจะทำส่งส่งผลระยะยาวให้กับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยก่อให้เกิดการลงทุนระหว่างประเทศสูงขึ้นหรือเปล่านะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วจะต้องมีการศึกษาแล้วก็ตั้งใจทำให้ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ปราศปราศจากเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทุกๆประการนะครับไม่ได้มีการกดดันใครทั้งสิ้นนะครับก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของผมเองเนี่ยก็ เราจะ วิ่งสู้เพื่ออนาคตนะครับแล้วก็พรรคร่วมทุกๆพรรคที่อยู่ในรัฐบาลเราก็จะช่วยกัน วิ่งสู้ต่อไปเพื่อ ปัจจุบันที่ดีกว่านะครับก็จะต้องสู้กับแรงค้านที่
เอ่อแรงค้านที่ไร้อนาคต
อ๋อถ้าตรงนี้ก็คงต้องชวนให้ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ลองย้อนดูนะครับการถามกระทู้ของคุณสิริกัญญาแล้วเป็นคนตัดสินนะครับว่ามันเป็นแรงค้านที่ไร้อนาคตหรือรัฐบาลที่ไร้คำตอบกันแน่ ผมคิดว่าอันนี้ประชาชนจะเป็นคนจะตัดสินได้นะครับเพราะว่าความตั้งใจในการทำงานของ คุณสิริกัญญากับพรรคก้าวไกลในการตั้งถามกระทู้เนี่ยมันไม่เหมือนกับอภิปรายทั่วไปที่จะพูดอะไรก็ได้ มันเป็นการตั้งคำถามโดยเฉพาะเจาะจงแล้วก็ให้ตอบคำถามนั้นมานะครับด้วย ความเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องประชาชนเพราะว่า เศรษฐกิจจะวิกฤตไม่วิกฤตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีบริหารของรัฐบาล ถ้าทำอย่างละเอียดทำอย่างมีแผนงานทำอย่างตั้งอกตั้งใจเนี่ยวิกฤตก็คงจะคลี่คลายไปได้แต่ถ้าเกิดทำแบบประชานิยมนะครับจน กู้เงินในอนาคตใช้งบประมาณมหาศาลจนเหมือนกับว่ามันเป็นไข่ที่อยู่ในตะกร้าใบเดียวแล้วถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาแล้วมันแตกเนี่ยวิกฤตมันจะกลายเป็นวิบัติไปได้ วิกฤตมันจะกลายเป็นวิบัติไปได้ถ้าเกิดคุณยิ่งแก้แบบเอากู้เงินกู้ในอนาคตแล้วก็ไม่ลงรายละเอียดเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องถามนายกรัฐมนตรีกลับว่าตอนที่ตอบคุณสิริกัญญาแล้วเอาสไลด์ขึ้น มันก็เป็นการวินิจฉัยปัญหาของประเทศที่น่าจะใกล้เคียงกับฝ่ายค้านถามว่ามีงบประมาณใช้หรือเปล่า เพียงพอหรือเปล่า ถามว่ากฎหมายที่ดองไว้ที่จะมาช่วยที่ท่านจะช่วยแก้นั่นน่ะดองไว้ต่อไปทำไมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทั่วประเทศช่วยกันเป็นคนตัดสินนะครับผมมีส่วนได้ส่วนเสียเป็นอดีตหัวหน้าพรรคแล้วก็ใกล้ชิดกับคุณสิริกัญญาคงจะไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินว่าออกมาเป็นแบบอย่างไรแต่ให้ประชาชนทั่วประเทศช่วยกันตัดสินว่าตกลงแล้วมันเป็นแรงค้านที่ไร้อนาคตหรือรัฐบาลที่ไร้คำตอบตอบคำถามของคุณสิริกัญญาและต่อความท้าทายของประเทศกันแน่